สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ พบกับวรดาผ้าครามอีกแล้วนะคะ ในวันอาทิตย์นะคะ วันนี้เรายังคงอยู่บ้านนะคะ มีสินค้าดีๆงามๆมานำเสนอนะคะ วันนี้ช่วงปีใหม่อยู่นะคะ วรดาก็มีสินค้าดีๆงามๆมาเพิ่มเติมให้พ่อแม่พี่น้องนะคะสองสามวันช่วงอ่าปีใหม่ก็ขออภัยพ่อแม่พี่น้องด้วยนะคะเพราะวรดาลงคลิปน้อย เพราะว่าเราไม่มีเวลาลงนะคะ เพราะว่าสินค้าของเราอยู่ตลาดนะคะ บางวันแล้วก็เก็บของค่ำบางวันลูกค้าก็เต็มร้านนะคะ ข้อสำคัญวรดา มีเวลาจำนวนจำกัดนะคะ เปิดร้านหกโมงถึงเที่ยงนะคะ สินค้าของเราก็อยู่ที่ตลาดเรามาบ้านก็ไม่มีสินค้านะคะ แล้วก็วรดาทำงานคนเดียว หากท่านใดสนใจก็ให้ดูเวลานะคะหกโมงถึงเที่ยงหากท่านต้องการดูสินค้าหรืออยากได้อะไรก็โทรหาวรดา add ไลน์จากเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด สอง ห้า แปด สาม เจ็ด นะคะ ตอนนี้เป็น อี พี ที่ แปดร้อย กว่าแล้วนะคะ ที่วรดายกขึ้นมาตัวนี้เรียกว่า number นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เรียกว่า number นะคะ อี พี อยู่ด้านบนถ้าท่านดู อี พี ไหนก็ให้ท่านชัดเจนนะคะ ว่าเบอร์ไหนเราจะได้ดูสินค้าให้ท่านช่วยเหลือซึ่งกันและกันอีกนะคะ และวันนี้คลิปนี้วรดาจะยกเป็นผ้าถุงนะคะ ผ้าซิ่นนะคะหนึ่งคูณสองเมตร แล้วก็ผ้าชุดนะคะ ในราคาพิเศษ ราคามิตรภาพ เพราะว่าสินค้าลายนี้อันนี้ไม่มีนะคะ ไม่มีมาเพราะว่าสินค้าหมดทอไม่ทัน วันนี้ได้มาอย่างละนิดละหน่อยนะคะ สินค้าของเรามีโอเคนะคะ หากท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์นะคะ เราก็จะยกสินค้าดีๆงามๆให้นะคะ ขอนำเสนอตัวนี้ไปก่อนนะคะ อันนี้เป็นผ้านะคะ เป็นผ้านิ่มนะคะ เป็นผ้านิ่มนะคะ ชีกวางนิ่มนะคะ วันนี้เราได้มาแค่ลายละผืนเท่านั้นนะคะ ไม่ได้เยอะนะคะ เพราะสินค้าเรามีมาเรื่อยๆนะคะ แต่วันนี้ช่วงนี้ช่วงเทศกาลนะคะ ปกติตัวนี้ต้องขายผืนละแปดร้อยแต่วรดาก็ยังมายกให้พ่อแม่พี่น้องในราคามิตรภาพนะคะ อันนี้นะคะยกให้เพียงเจ็ดร้อยห้าสิบนะคะ อันนี้จะเป็นลายนี้นะคะ สวยงามจริงๆนะคะ สินค้าของเรานะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ เราจะยกให้ท่านเลยนะคะ สวยจริงๆนะคะ เป็นผ้านิ่มนะคะ หากท่านใดสนใจแคปมาเลยนะคะ วรดาขายให้ราคามิตรภาพเพียงเจ็ดร้อยห้าสิบหากท่านใดสนใจแคปเลยนะคะ number หนึ่งนะคะ วรดายกให้ท่านเลยนะคะ number หนึ่ง เจ็ดร้อยห้าสิบนะคะ หากท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอ add ไลน์มาได้นะคะ สินค้าของเรามีจำนวนจำกัดนะคะ เรายกให้ท่านในราคามิตรภาพเพียงผืนละเจ็ดร้อยห้าสิบนะคะ เป็นหมีขั้นนะคะ สวยงามเหมือนกันนะคะ มีลายละผืนนะคะ ไม่ได้มีเยอะนะคะ สวยนะคะ เอฟ ซี หลายคนอยากได้นะคะ ตัวนี้ตัดผ้าถุงตัดสปายสวยงามมากนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย หากท่านสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์มาได้นะคะ อันนี้วรดายกเป็น number สองนะคะ ในราคาเหมือนเดิมนะคะ มิตรภาพเจ็ด ร้อยห้าสิบ หากท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์นะคะเจ็ดร้อยห้าสิบเท่านั้นสวยนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะวันนี้เรานำเสนอให้ท่านงามแท้แน่นอนนะคะสวยนะคะผ้าซิ่นนะคะสวยผ้าซิ่นสวยจริงสินค้าเราสวยแท้แน่นอนนะคะหากท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์ได้นะคะเจ็ดร้อยห้าสิบเท่านั้นนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะอันนี้ number สองเป็นผ้านิ่มนะคะเป็นผ้านิ่มนะคะเลยนะคะวรดาได้มาวันนี้นะคะสินค้ายังไม่มีเยอะนะคะเพราะว่าแม่กี่ทอเพิ่งเสร็จจากปีใหม่นะคะ เพิ่งเสร็จจากปีใหม่สินค้าก็ยังไม่ได้เยอะแต่มีแต่ลายสวยๆวรดาก็นำมาเสนอเลยนะคะเพียงเจ็ดร้อยห้าสิบพื้นละเก้าร้อยไม่ขายขายเจ็ดร้อยห้าสิบนะคะสินค้าของเรามีแท้แน่นอนวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยเจ็ดร้อยห้าสิบสวยนะคะอันนี้เป็นเป็นหมี่เล็กนะคะผ้านิ่มนิ่มๆนะคะเส้นเล็กนะคะสวยนะคะเส้นเล็กนะคะงามมากนะคะขายเพียงเจ็ดร้อยห้าสิบนะคะหากท่านใดสนใจแคปแคปมาเลยนะคะสวยนะคะตัดผ้าซิ่นก็ได้ตัดเป็นเสื้อคลุมก็สวยนะคะเห็นไหมคะลายนี้งามมากเลยนะคะสวยจริงๆนะเจ็ดร้อยห้าสิบนะคะสิ่งที่ว่าเป็นลาย เอส นะคะลาย เอส นี่ก็สวยสุดซึ้งจริงๆนะคะลาย เอส นะคะลูกค้าอยากได้เยอะมากเลยนะคะจองกันเป็นเพื่อนแต่วันนี้เราได้มาเพียงผืนเดียวนะคะหากท่านใดสนใจเอาเลยนะคะเก็บไว้เลยนะคะมีเท่านี้อันนี้วรดาก็นำเสนอในราคามิตรภาพนะคะเพียงแปดร้อยบาทลาย เอส นะคะลาย เอส ลายพระราชทานสวยนะคะเนื้อดีนะคะยกให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะมีผืนเดียวนะคะหากท่านใดเข้ามาก่อนได้ก่อนเข้ามาที่หลังไม่ได้นะคะสินค้ามีผืนเดียวนะคะแปดร้อยบาทเท่านั้นนะคะสินค้าของเราโอเคทุกผืนนะคะอันนี้เป็นลาย เอส นะคะลาย เอส จะปรับราคากันไปนิดหน่อยนะคะสวยนะคะสวยจริงๆนะคะสวยแท้แน่นอนนะคะ แล้วเราก็มาอีกผืนนี้เป็นลาย เอส เหมือนกันนะคะสวยนะคะอันนี้ปกติลาย เอส ตรงนี้ขาย หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะคะแต่เราก็ยังมาโปรให้พ่อแม่พี่น้องเช่นเคยนะคะเพียงแปดร้อยห้าสิบบาทท่านดูดีๆงามมากนะคะลาย เอส นะคะสวยนะคะแปดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะหากท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์มาได้นะคะ แปดร้อยห้าสิบเท่านั้นนะคะสินค้าของเราโอเคนะคะนำเสนอให้ท่านเลยลาย เอส นะคะสวยค่ะ ปกติลาย เอส ต้องขาย หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะแล้วเราก็มีพิเศษคือผืนนี้อีกนะคะเป็นลายนกยุงนะคะได้มาผืนเดียวอันนี้เป็นหมี่เส้นเล็กงามมากนะคะเส้นเล็กสวยจริงๆนะคะปกติ อันนี้ขาย หนึ่งพัน เอ้ย สองพันหนึ่งร้อย นะคะแต่ลายนกยุงเนี่ยค่ะสวยนะคะนกยุงตัวนี้งามมากนะคะวรดาก็นำมาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องสวยจริงๆนะคะตัวนี้แล้วก็ยกให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ เพื่อคืนกำไรให้แม่กี่โทคืนต้นทุนให้แม่ เอฟ ซี นะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะคือนกยุงตัวนี้อันไหนที่วรดาได้มา สูงก็สูงอันไหนที่ได้มาต่ำก็ลดหลั่นให้พ่อแม่พี่น้องดูลายนกยุงนะคะสวยงามมากนะคะ สวยค่ะลายนกยุง <coughs> ตั้งนะคะชุดนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเป็นผ้าชุดนะคะ หนึ่งคูณสี่เมตรนะคะผ้าชุดนะคะตัวนี้หนึ่งคูณสี่เมตรนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะวรดาพิเศษให้พ่อแม่พี่น้องช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะให้ท่านดูตามคลิปนะคะสินค้าตัวนี้นะคะตัวนี้ก็สวยได้มาผืนเดียวอันนี้เรียกว่าเป็นสองตะกอนะคะตัวนี้นะคะสองตะกอ สีครามน้ำทะเลน้ำหนึ่งเลยนะคะคามคามจืดนะคะเรียกว่าคามจืดคามน้ำหนึ่งนะคะจากพื้นละเจ็ดร้อยเราไม่ขายนะคะตัวนี้คามน้ำหนึ่งนะคะเรานำเสนอพ่อแม่พี่น้องเลยนะคะเพียงหกร้อยบาทนะคะหากท่านใดสนใจแคปเลยนะคะตัวนี้มีผืนเดียวสวยนะคะอันนี้เป็นคามน้ำหนึ่งนะคะงามแท้แน่นอนเลยนะคะคามน้ำหนึ่งสีจืดนะคะสีจืดสวยค่ะสีจืดสีคามน้ำทะเลเรายกให้พ่อแม่พี่น้องเพียงหกร้อยบาทนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคปนะคะมีผืนเดียวตัวนี้หกร้อยบาทนะคะ <coughs> แล้วเราก็มีผ้านะคะมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะตัวนี้คือ อันนี้เป็นผ้าสีตะกอนะคะสีตะกอสวยนะคะสีตะกอเนื้อละเอียดนะคะ <coughs> เรายกให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะในราคาเม็ดละสามร้อยบาทเนื้อแน่นเนื้อหนาเนื้อดีงามนะคะสีตะกอเม็ดละสามร้อยบาทหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคปเลยนะคะสวยสินค้าเรามีจำนวนจำกัดนะคะสินค้ามีไม่เยอะนะคะ แล้วเราก็มาอีกนะคะตัวนี้ก็เป็นสีตะกอนะคะสีตะกอผ้านิ่มนะคะแต่ตัวนี้เนื้อแน่นนะคะนี่ค่ะสวยนะคะแล้วก็ยกนำเสนอให้ท่านเหมือนกันนะคะในราคามิตรภาพเลยนะคะเม็ดละสามร้อยบาทหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคปมาเลยนะคะ สามร้อยบาทและเราก็มาตัวนี้อีกนะคะอันนี้สวยนะคะอันนี้เป็นเข็นมือป้องกิ่วนะคะคำว่าป้องกิ่วนี่คือ สีจะไม่เหมือนกันนะคะจะสไลด์ออกมาแบบนี้นะทำยากมากนะคะเป็นป้องกิ่วนะคะอันนี้วรดามายกให้พ่อแม่พี่น้องในราคามิตรภาพเพียงเม็ดละสองร้อยห้าสิบนะคะอันนี้เป็นเข็นมือป้องกิ่วงามมากนะคะสินค้าเราสวยนะคะยกให้พ่อแม่พี่น้องปกติขายเม็ดละสามร้อยนะแต่อันนี้เรามาให้พ่อแม่พี่น้องพิเศษเพียงเม็ดละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะหากท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์มาได้นะคะสวยจริงๆนะคะสินค้าผ้าของวรดาก็สวยงามนะคะช่วงนี้เทศกาลสินค้าก็ยังมาไม่เยอะแต่เราก็ได้นำสินค้าดีๆงามๆมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องพิเศษทุกคนนะคะวันนี้พ่อแม่พี่น้องอยากได้อะไรก็ดู อี พี แล้วก็ add ไลน์มาได้นะคะขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เมตตาขอบพระคุณค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ